สวัสดีครับผม วันนี้ผมสิมาต้มเปรตปลาไหลใส่ปลาซิวครับเนาะนี่ครับปลาซิว ปลาซิวที่ได้มานะครับเนาะนี่ ครับซิวปลาไหลได้มาครับต้มเปรตปลาไหลกับซิวครับผม มื้อนี้ ก็เตรียมเครื่อง เรียบร้อยนะครับเนาะนี่อันนี้ก็พริก น้ำพริกข่าตะไคร้ นะครับ ต้นหอมผักชีเตรียมแล้วครับต้มน้ำแล้ว รอหม้อเดือดก็ใส่เลยครับเนาะ นี่ครับ ปลาซิว วาง บันทึก แล้วพอแล้ว
อ่ะ
ผมครับหม้อเดือดเนาะลุกขึ้นเบิ้งลุกขึ้นเบิ้งไง หม้อเดือดแล้วนะครับน้ำใส่พริกเลย ที่เขาตำใบพร้อม ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวนี้เขาเอา ปลาซิวใส่ครับกับปลาไหลนะ นี่ใส่ไปเลยครับ นี่แหละครับมันไม่ตายเลยครับปลาไหลอ่ะ นะครับผมเดี๋ยวนี้ครับ ปรุงเครื่องเลยครับตามใจชอบแซ่บแซ่บ นี่แป้งนัวครับ แซ่บไปดิ เอาใส่สมมักติ้วแล้วครับ นี่เห็ดสมครับนี่ นี่เห็ดสมนะครับนี่ อันนี้สมมักติ้วมาดูสมุจักก่อนครับเนาะ ใส่ไปเลยครับ นี่นะครับนี่รอกินนี่ครับบัดนี้ครับ เยี่ยมครับ ดึกเลย ใส่ยังได้แล้วบ่
อืม
เดี๋ยวเนาะ นี่ก็เดี๋ยวผักชีครับใส่ครับบัดทีนี้ เอาชีใส่ต้มครับเดี๋ยวจะกินครับ เบิ่ง ดูครับ โอ้แซ่บครับผม เห็นนี่ดิเนี่ยเห็นหมอคนนี้เนี่ย
เห็นอยู่
เบิ่งนะครับเนี่ย เด็ดปลาไหลครับกับปลาซิวครับ แซ่บๆเลยแหละครับมื้อนี้ครับ เนี่ยครับโอ้ยกับข้าวมื้อนี้ดีครับ ขมลำนี่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ฝากช่องนะครับ พอ